สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีนะคะ บอนสีสวยๆนะคะ มาดูกันค่ะ วันนี้พามาดู บอนสีศรีเบญจรงค์นะคะ ต้นนี้ เป็นบอนสีเบญจรงค์ รุ่นแรกนะคะของไทยแท้ ไม่ทิ้งใบง่ายๆนะคะต้นนี้ ตั้งแต่เอามานี่ รู้สึกจะทิ้งใบไปใบหนึ่งมั้งคะ นี่ให้ดู ตอนนี้ใบเขาใหญ่มากนะคะ ใบใหญ่ แล้วก็ใบล่าสุดนี่ สีเข้มนะคะสีเข้ม เดี๋ยวให้ดูใบเต็ม นี่ค่ะ ใบนี้ก็สวยนะคะ สีแดงสดพอดี ใบเขาเบียดกันนะคะ ใบเบียดกัน ก็เลยกางไม่เต็มที่ กระดูกขาวนะคะ ศรีเบญจรงค์ต้นนี้ ก้านใบสีเขียวกระดูกขาวของไทยแท้จดทะเบียนรุ่นแรกเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ยังกัดสีไม่เต็มใบนะคะ ศรีเบญจรงค์เหมือนกันแต่ว่า ต้นนี้เป็นกระดูกเขียว นี่ค่ะ กัดสียังไม่เต็มที่ถ้ากัดสีเต็มที่ก็จะพื้นใบ เหมือนกันนะคะแต่ติดตรงที่ว่ากระดูกเขาจะเขียว ต้นสูงนะคะ นี่สูงต้นสูง ตั้งแต่เอามาพึ่งแทงหลอด มาหนึ่งหลอด มีแต่ต้นสูงแล้วนะคะดูทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็ ต้นสูง ชินบัญชร สูงนะคะดูใบเขาเป็นชั้นๆเลยออกมาเขาเยอะนะคะใบเยอะ7ใบ ไม่ทิ้งใบง่ายๆดู ตอนนี้มีอยู่7ใบ ดูใบนี้นี่ เหมือนเขามี อะไรแปลกๆแซมมานี่ค่ะเดี๋ยวให้ได้ดู เห็นไหมคะตรงหูใบจะมี สีชมพู มุมหนึ่งนะคะ ชินบัญชร โบราณของเขาก็สวยนะคะ ชินบัญชรก็มีสองแบบ แบบหน้าหวานนะคะ แบบหน้าหวานใบเขาเหมือนจะเป็นรูปหัวใจนะคะ ที่เห็นทั่วไปนะคะ แต่แบบโบราณไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ นี่คือแบบแรกนะคะ อีกแบบหนึ่งแบบหน้าหวานจะออกชมพู ดูความงามของเขา ใบซ้อนกันไม่ทิ้งง่ายๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้จำได้ไหมคะ ตอนนั้นถ่ายให้ชม เพชรพระอินทร์ดูใบของเขาสิคะ ตอนนี้ใบที่8ใบที่8กำลังม้วนออกมา ต้นนี้เขาเป็นทรงพุ่มนะคะ ออกมาได้8ทิศเลยนะคะ เพชรพระอินทร์เขาจะมีสีเขียว เข้มเลย พื้นใบสีเขียวเข้ม เป็นใบที่ใหญ่นะคะ ตอนนี้ยังต้นไม่ใหญ่เต็มที่ ต้นยังไม่โตเต็มที่ ตอนนี้ใบก็ไขว้กันนะคะ ระหว่าง ต้นนี้ สวยนะคะ ไม่มีนะคะ ตามร้าน ทั่วไปไม่เห็น สีเขียวเข้ม เดี๋ยวพอใบที่8กลางใบ จะถ่ายให้ได้ชมอีกทีหนึ่งนะคะว่า ใบเขาไปได้8ทิศเลย ถ้าเป็นกระถางใหญ่ จะเป็นใบที่ใหญ่มาก ใบใหญ่มากนะคะ ดูพื้นใบเขานะคะ พื้นใบเขียว กระดูกใบเขาก็จะสีเขียว แต่ตรงสะดือใบ ออกจะเป็นสีดำ เหมือนก้านใบนะคะ ดำหรือว่าออกน้ำตาลเข้ม แต่ดูแล้วเราก็เห็นสีดำนะคะ เว้นแต่ว่า เขาแก่ไปเขาจะสีดำของเขาก็จะ เหมือนสีน้ำตาลเข้ม ต้นนี้ก็คือเพชรพระอินทร์ ตอนเช้าๆนะคะ ถ่ายให้ได้ชม ตอนเช้าๆก็จะมีเสียงรถคนออกไปทำงานนะคะ ส่วนต้นนี้มัฆวานรังสรรค์ที่แยกหน่อเขาไปแล้ว ตอนนี้เขากำลัง ม้วนหลอดออกมา สวยนะคะใบใหญ่ ใบใหญ่สีชมพูมีสีขาว สวยงามค่ะ ส่วนลูกเขา เดี๋ยวถ่ายให้ได้ชมก่อนลูกเขานะคะ นี่ แยกหน่อไปวันนั้นมี2ต้น กำลังสวยเลยฮาร์ปสวยเลยนะคะ นี่ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นแม่ของเขา นี่ค่ะสำหรับวันนี้ ถ่ายให้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้านะคะจะมาอัปเดต บอนสีตัวใหม่ ตอนแรกว่าจะมาอัปเดตวันนี้นะคะแต่ว่าตัวใหม่ยังไม่มาเลยค่ะส่งหลายวันเลย3 วันแล้วมั้งคะ เดี๋ยวรอดูว่าออกมาจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ